กำลังเดินไปที่โรงแรมโรงแรมเราอยู่ใกล้ๆภายในบริเวณ airport เลยค่ะ
Ah oui, première fois, oui. Alors le mien, il est pas dans le
แล้วก็นี่เป็นเตียงนอนนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวขอถอดเสื้อก่อน <sighs> ไม่ชอบ
But uh, show us the planes.
Look, how to open this?
No, not like this, Moon. There's something to open it. You don't.
Okay, I cannot. สามารถมองเห็น the plane take off นะคะ real plane ตรงนี้ โอเค relax now ไปดูห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำเป็นไงบ้าง อันนี้โรงแรม City M Charles de Gaulle Airport นะคะ ห้องไม่ใหญ่ ห้องน้ำก็เล็กๆ ขนาดนี้ มาดูสิ มีซิงค์ล้างหน้าตรงนี้นี่ You see the sink?
Mm-hmm.
Sink แล้วก็ของเครื่องใช้ ตอนนี้ใหม่มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ ที่ชื่อว่า Citizen M Charles de Gaulle นะคะ ก็เป็นโรงแรมที่อยู่ในบริเวณสนามบินที่ปารีสค่ะ สนามบิน ซี ดี จี หรือว่า Charles de Gaulle นั่นเองนะคะ ตอนนี้ใหม่กำลังรอขึ้นเครื่องนะคะ พอดีใหม่จะเดินทางไปที่สิงคโปร์นะคะ พรุ่งนี้เช้า วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า September เนาะ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า September flight ใหม่วันที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็คือเราเดินทางมาจากทางใต้นะคะ Aix-Provence เนาะ โดย โดย โดยรถไฟนะคะ มารถไฟจากทางใต้ทาง Aix-Provence มาเซมานี่ก็ สาม ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็พอมาถึงที่สนามบินชาร์ลเดอโกล แล้วก็ลงแล้วก็ต่อ train มาที่โรงแรมเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ ฟรี เพราะมันเป็นโรงแรมที่อยู่ภายในบริเวณสนามบินอยู่แล้วนะคะ Get to the point เลยเนาะว่า การเดินทางกลับประเทศไทยของใหม่นี่เป็นยังไงบ้าง <laughs> คือที่จริงอ่ะใหม่มาอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเกินเกินช่วงเวลาที่ตั้งเป้าว่าจะต้องได้กลับบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีช่วงโควิดเนี่ยมันก็เลยทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไป ทั้งการคมนาคมต่างๆเนี่ยค่ะเราไม่สามันไม่สะดวกที่จะกลับบ้านได้ แต่ว่า finally แล้วนะคะ เราก็ดีไซน์เนาะว่าโอเค เดี๋ยวเราจะกลับไทยกันแล้วอะนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะการกลับไทยของใหม่อ่ะมันมีอยู่สอง option option หนึ่งก็คือกลับประเทศไทยโดยตรงเลย แล้วก็ option ที่ สอง ก็คือบินผ่านประเทศเขมรก่อนนะคะ ซึ่งเราได้ discuss แล้วก็ balance แล้วจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ที่เราได้ ได้คุยกันแล้วนะคะ เราชั่งน้ำหนัก สุดท้ายเราเลือก choice ที่ว่าเราจะเดินทางผ่านไปที่เขมรก่อนนะคะ สรุปง่ายๆ สั้นๆ ให้เข้าใจเลยนะคะว่าถ้าใหม่เลือกที่จะเดินไปประเทศไทย คือมันมีความยุ่งยากตรงที่ว่าถ้าเราติดต่อสถานทูตไทยที่กรุงปารีสแล้วอะที่สถานทูตไทยเขาไม่ได้การันตีเราว่าเรากับสามีเราสามารถเดินทางไปด้วยกัน ถ้าใหม่เดินทางกับประเทศไทยไปก่อนใหม่ก็ไม่ทราบได้ว่า สามีเนี่ยจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ใช่ไหมคะไม่รู้ว่าจะได้เดินทางอีกเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เราสะดวกแล้วก็สบายใจที่จะเดินทางไปพร้อมกันนะคะ นี่เป็นเหตุผลหลักเหตุผลหนึ่งนะคะ เหตุผลที่สองก็คือในเรื่องของความสะดวกสบายของการเดินทางนะคะ ซึ่งจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหลังนะคะ แล้วก็ เหตุผลหลักที่สามที่เราไป Cambodia เพราะว่าเราสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่าง คืออย่างเช่นว่าหนึ่งเราไปเจอลูกค้าเราที่เราเคยทำ business ร่วมด้วยไปเจอเพื่อนนะคะ แล้วก็ นู่นนี่นั่น เอาง่ายๆ <laughs> ก็ก็มีเป็นเหตุผลที่อยากไปด้วยนะคะ แต่พูดถึงเรื่องความไม่สะดวกสบายของเจมมากกว่านะคะ เนื่องจากว่าคือตอนนี้วีซ่า วีซ่าของเขาหมดแล้ว วีซ่าที่พูดถึงหมายถึงเป็นวีซ่า Family หรือว่า Non O นะคะ ซึ่งถ้าจะทำวีซ่าไทยนี่คือไปต้องไปที่ปารีสอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เดินทางจาก Red Zone ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือที่มาเซนี่คือเป็นเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็น max maximum แล้วอะคือตอนนี้เคสมันขึ้นสูง peak มากมากแล้วค่ะที่มาเซ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไม่สะดวกสบายในการที่จะเดินทางไปกลับจากบ้านทางตอนใต้แล้วก็ไปที่ปารีสนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะการเดินทางไปที่ Cambodia มันก็มีข้อเสีย ซึ่ง เราก็จะมาพูดถึงตรงนี้เหมือนกันว่าหนึ่งก็คือ เราเสียเยอะเสียเงินเยอะกว่า คือมันจะต้องมีการกักตัวสองรอบอะกักตัวในพนมเปญแล้วแล้วพอถ้าเราจะเดินทางกลับไทยอีกเราก็ต้องทำ procedure เดิมทั้งหมดอีก ก็คือต้องไปกักตัวที่ประเทศไทยอีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอะการที่เราเดินทางมาที่เขมรน่ะมันเป็นการที่เสียสองต่อเข้าใจใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็โอเคยอมรับในจุดตรงนั้นได้ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึง step นะคะ step ขั้นตอนของการที่ใหม่จะเดินทางไปที่ Cambodia ในครั้งนี้เนาะใหม่เตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ อันดับแรกเลยเนาะคือใหม่อะ apply วีซ่าหรือว่าขอวีซ่าเขมรนะนะคะ เป็นเป็นวีซ่า business นะคะ ซึ่งซึ่งข้อดีอย่างที่บอกเนี่ยมันไปตรงจุดที่ว่า เราสองคนนะไม่ต้องเดินทางไปที่ปารีส เพื่อที่จะขอวีซ่ากัมพูชา เราสามารถขอวีซ่าโดยโดยเขาเรียกว่าอะไรโพสต์อะก็คือทางไปรษณีย์ได้ใช่ไหมคะ ส่งเอกสารทุกอย่างไปรษณีย์กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ส่งเอกสารพร้อมพาสปอร์ตไปที่ สถานทูต Cambodia แล้วหลังจากนั้นเขาก็อนุมัติ แล้วก็ส่งเล่มกลับมาให้เราที่บ้าน นั่นคือความสะดวกสบายข้อแรกเลยนะคะ อันนี้ค่ะก็คือ step แรก สรุปก็คือใหม่ก็ได้วีซ่าเป็น business visa นะคะ ในส่วนของขั้นตอนว่าเฮ้ยทำไมถึงได้เป็น business visa อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ค่อยไปถามเอานอกรอบนะคะ เดี๋ยวใหม่จะ เลยไป step ที่ สอง เลยแล้วกันเนาะ step ที่ สอง ก็คือใหม่ book flight นะคะ จากการที่เรา book flight คือตอนนี้ข้อดีก็ที่ว่าประเทศเขมรนะยังไม่ได้มีการบล็อกฟรานซ์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเดินทางไปกับ commercial flight ที่ available ได้ก็คือจะมีเป็น สิงคโปร์ อีวาแอร์นะคะ เอาจริงๆแล้วโดยส่วนตัวแล้วเราเราเรามีความเชื่อมั่น ในในสิงคโปร์แอร์ไลน์อยู่แล้ว เพราะปกติเราไม่ค่อยชอบขึ้นเครื่องอะ <laughs> เราไม่ค่อยชอบขึ้นเครื่องแต่พอว่าสิงคโปร์แอร์ไลน์เราโอเค step ที่ สาม ก็คือใหม่ต้อง purchase covid สิบเก้า insurance นะคะ ซึ่งใหม่นะ ถ้าใหม่ไปประเทศไทยอ่ะ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ใหม่ต้องเสียเพิ่มขึ้นมา จากการที่ไม่เดินทางไปไทยแต่มาเขมรใหม่ต้องซื้อ covid สิบเก้า insurance เพิ่มขึ้น เก้าสิบ ยู เอส ดี นะคะ cover แค่ ยี่สิบ วันเท่านั้นนะคะ ในในเฉพาะ Cambodia ยี่สิบ วัน เก้าสิบ ยู เอส ดี นะคะ ก็ไปตีเป็นเงินไทยเอาเองเท่าไหร่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใหม่ไปไทยใหม่ต้องมี fit to fly form แต่ที่ไปที่เขมรนี่เขาไม่ได้ request fit to fly form แล้วก็ step ต่อไปก็คือหลังจากที่เราซื้อประกันแล้วใช่ไหม covid สิบเก้า insurance แล้ว step ที่ สี่ ก็คือตรวจ covid สิบเก้า test อืมอันนี้คือต้องต้องใช้ทั้งสองถ้าเดินทางไปไทยก็ต้องใช้ แล้วก็เดินทางมาที่เขมรนี่คือก็ต้องใช้นะคะ ก็ covid สิบเก้า test เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าผลจากการที่เราตรวจก็ต้อง อยู่ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนที่ใหม่จะถึงเขมร เข้าใจใช่ไหมคะ คืออย่างอย่างใหม่จะเดินทางวันที่ ยี่สิบหก พรุ่งนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี้ยใหม่ต้องไปตรวจแลบแล้วใหม่อะ test ไป สอง ที่ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเพราะใหม่ต้องการที่จะ make sure ว่าผลแล้วก็วันวันเวลาที่ตรวจเนี่ย ได้รับภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนที่จะถึงพนมเปญ คือเราต้อง make sure ทุกอย่างว่าให้มันแบบ ให้ให้มันตาม plan นะคะ ถ้าสมมติว่าผลไม่ออกเราก็ไม่ได้เดินทาง แล้วใหม่ไปตรวจแลบใช่ไหมแลบอันแรกที่ใหม่ไป แล้วมันต้องส่งผลไปที่มาเซอ่ะ คือตอนนี้ยังไม่ได้รับผลเลย แต่ว่า แล้วใหม่ไปติไปติไปตรวจอีกที่เมืองหนึ่งเมื่อวานนี้ ผลออกแล้วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแบบดีใจมาก แล้วสิ่งที่ดีใจไปมากกว่านั้นก็คือรู้อะไรรู้ไหม Negative จ้ะ ดีใจมากแสดงว่าการที่เราจองตั๋ว จองตั๋ว apply business visa แล้วก็รอเดินทาง จนมาถึงที่สนามบินตรงนี้มันไม่ได้เสียเปล่า คือกูเดินทางได้ว่างั้นเถอะ คือกู negative ก็พรุ่งนี้จะเตรียมตัวบินไปที่สิงคโปร์แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกคนอีกทีนะว่าถึงสิงคโปร์แล้วเรา จะเป็นยังไงบ้าง